เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ยายมง พามาเก็บผักหวาน มาทงหน้า ยามมื้อแลง เก็บผักหวานนี่บ่บุ มาส้มทงหน้ายามมื้อแลง ลูกน้องก็หลายหลาย ลูกน้อง ไปใส่กระแล่นน้ำ มาเด้อมาเด้อ ผักหวานมันปลูกไว้ ท่มทงหน้า อันนี้ดอกแค่ ต้นดอกแค่บ้านดอกเอ้ยดอกแค่โคกบ้านเฮา ต้นมะขามเทศบ้านเฮา บรรยากาศยามแลงมาส้มทงหน้ามาเก็บผักหวาน บรรยากาศสวยๆยามแลงพี่น้อง ส้มทงไฮทงหน้าในสวน น้องน้ำ เก็บผักหวาน ต้นม่วงต้นขามเทพ ต้นม่วงกำลังสิออกดอก เมืองหนองน้ำ นั่นผักหวาน มีบ่น้อผักหวาน ชมบรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องเด้อยาม แลงยามทงน้ำทงน้ำทา ต้นมะม่วง ปลูกไว้น้ำผู้สา ตอนนี้หมากมันเบิดแล้วท่านได้ปงยอด ออกหมากรอบใหม่ ต้นมะม่วง กำลังย่างไปเบิ่งต้นผักหวาน
แม่นหยังแม่นหยัง เบิดแล้วขนมน่ะ
มียอดบ่น้อบัด มีบ่ผักหวานยอดผักหวานทางนี้
นี่ดิได้อยู่ได้มันงามอยู่ได้มันหักอยากอัน นั่นแล้ว
จะแก่บ่
อยากแก่แล้วแต่
เฮาบ่มาเก็บโดนเนาะ
คันเข้ามาบางช่วงหนึ่งพอดีเลยประมง
อืม
แกก็เอาเอาไปย่ามากิน
ถ่ายรูปย่ำบายบายต้นมักตะกบ ต้นผักหวาน ผักหวานอย่าแก่เนาะ
วันแบบแก่แล้ว บ่มองเหรียญเฟซบ่คือบ่เอาลงเฟซ
บ่ได้เล่นไหม เล่นบ่
เขาคือบ่เอาแนวมาใส่ฮะ นี่ต้นนี่พอได้อยู่เด้นี่
นี่กล้องลงมาไหมผ้าแดง อืมผักหวานงามๆ
บ่มีแนวใส่เอาเอาเสือประมงมาใส่ก่อน
อ่ะมาอยู่ก่อน
อืม เดี๋ยวหนูเป็นผู้กอง นี่เด้มันงามอยู่เด้นี่แม่เฮา โอ๊ะ ขอปากเจ้าของข้าแต่เบา
เก็บผักหวาน กำลังงาม ชมบรรยากาศ ให้หน้า
บรรยากาศท้องทุ่งในตอนเย็น
อืม
มีหมาพร้อมหมากะแล่นนำ ข้างอีหลีนี่ หมา
ไปใส่เบิดแล้ว
แล่นน้ำพลยเดชเท่าใดบุ
นี่เด้ที่ทำก้นเท่านี้ บรรยากาศยามแลง เก็บผักหวาน
เฮาสิบ่ได้ถอยกลับบ่บัดนี้
ถอยกลับเบื้องต้นนี้ก่อน นี่เด้น้าแดง พอได้แต่ถ่ายรูปบัดเนี้ย <laughs>
ถ่ายรูปบ่หลายดอก
จึงไปเริ่มต้นเก็บทางใหม่ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเขาเจ้าแล้วเขาแล้ว วิวสวยๆ งามๆ ยามกลาง ยามแลง เขาเจ้าแล้วเขาแล้ว ต้นผักหวานยอดเต็มเลย นี่ก็มีผักหวาน ยอดกำลังโป่ง